สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับช่องคนเถื่อน พกเบ็ดนี่ทุกคนวันนี้เรามาทำคอนเทนต์กัน นี่ นี่ทุกคนเห็นชุดที่เราถือไหมตอนนี้ นี่ เป็นคัน เราแบบจะเอาแบบงัดแบบงัวตายควายล้มอะลอก KastKing เบอร์พันนะทุกคนไปลอกตกหมึกนะเราเปลี่ยนสาย พี อี หนึ่งจุดห้านะ ไม่เคยมาตกช่อนเหมือนกันแล้วก็คันเป็นคันเวท พี อี สอง ซี เป็นคัน cast ชายฝั่งนะ cast ป๊อป cast อะไรพวกนี้นะ weight max ร้อยห้าสิบกรัม แต่เราพกมาสองคันนะอีกคันนึงก็เป็นคันตกช่อนปกติทูโมน่าเวทแปดสิบเจ็ดนะทุกคนนะ อ่อนๆเลยแล้วก็นี่เราจะเอาคัน cast นะมาตีเหยื่อสดนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่า จะตีออกไหม <laughs> เพราะคันมันแข็งมากเลย แบบ งัดเทียบ คอหักอ่ะ นี่เดี๋ยวขอเกี่ยวเหยื่อก่อนเมื่อกี้มีช่อนขึ้นอยู่ตรงนี้ เหลี่ยมนี้ไหมวะ ว่าเหลี่ยมไหนตีตรงๆไว้ก่อน ฝนตกฝนตกฝนตก อุ๊ย อยู่ อยู่ นี่ส่งแป๊บเดียวพอตอนนี้ ไม่ใหญ่มากก็เกือบกับโลอยู่ ได้เลย นี่กับคันพีสองสี่ งัดเลยทุกคน ลอกหมุนไม่กลับเลยเมื่อกี้แม่ง โดนของใหญ่ไหม โอ้ย ทำสำเร็จ เหนื่อยแท็กคัก เหนื่อยมาก เหนื่อยกับการตีเลยคน อื้อหือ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 สะบัดเหยื่อหลุดแล้วนะ ก็ถ่ายรูปกับคันหน่อย ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนเรื่องหมวกเราก็มีไม่ใส่หมวกวะ ถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อย อื้อหือของแท้ของแท้ทุกคน มาแล้วช่อน ใส่หมวกตามตั้งนานกว่าจะมา อื้อหือ ลืมมาที่ปลดปลาเลย คิด งัดเลยนะ ปากฉีกเลยดูงัดโอ้โหเกือบขาดอะ ดูดิ โอ้โห งัดโหดเกินคนเถื่อน ดูดิงัด ปากเกือบขาดอะ นี่ถ้าวัดซ้ำอีกทีน่าจะขาดอะ ดู โหดเกิน แต้มแรกช่อน เก็บครับแต้มแรกเก็บ ใส่ตรงเนี้ย แล้วไม่เอาที่ใส่ปลามาด้วยนะ แต้มที่สองคือต่อ แต้มแรกมาอย่างไว ถือว่าไวอยู่นะมั้ง ฝนมันตกได้แหละ เขาอ้างแล้วเขาอ้างแล้ว นี่เห็นไหม มันก็ยังไม่เละนะ เราก็ยังใช้ได้อีก มันจะเละเพราะเรานี่แหละ แต่ตอนแรกที่กัดอะไม่ใช่มุมมันนะปลาตรงนี้มันกัดแล้วมันไม่ตามนะไม่ต้องเอะใจว่าทำไมถึงพูดว่าไม่ใช่ตัวเดิม เพราะว่ารู้ว่าไม่ใช่ตัวเดิมแน่นอนไม่ใช่ตัวแรกแน่นอนที่กัด กัดกระชากกว่านั้นนะส่งนิดเดียวก็พอทุกคน แล้วอยู่บอกเลยอยู่แน่กัดกระชากแบบนั้นอะ ชอบจริงๆปลากัดแม่นๆ ผ้าเช็ดมือเขาไม่ได้เอามา เลอะอะครับข้าวปลาครับข้าวข้าวเหยื่อมากกว่าตอนนี้ มันยังใช้ได้อีกเห็นไหมเนี่ยเขียดเออลูกอึ่งมาดีตรงเนี้ย มันยังกลับมาใช้ได้อีก ถ่ายครับเออถ่ายอยู่ครึ่งชั่วโมงยี่สิบห้านาทีนะปลาหนึ่งแต้ม ตีไว้ที่เดิมเลย ตัวแรกมันไม่ใช่ตัวนี้ทุกคน สายจมนะสายจม ตัวแรกมันไม่ใช่ตัวนี้ที่มันกัดอ่ะ กัดน้ำเสียงก็ไม่เหมือนกันแล้ว แต่มันกัดคล้ายๆกันนะ กัดจากใต้น้ำนะ มันดูดอ่ะแต่คือเสียงไม่เหมือนกันอะ งัดออกมาเลยอ่ะ นี่ถ้าคันแปดสิบเจ็ดลงงัดไม่ขึ้นอ่ะอุ้ย แต้มที่สอง ไอ้นี้ออกมาเลยเห็นแล้วเมื่อกี้ งัดออกมาเลย กลุ่มสปูนงัดออกมา งัดออกมางัดซ้ำ งัดซ้ำครับตอนนี้ อื้อหือ อื้อหือไซโลตัวนี้ ตัวนี้ไซโล ตัวนี้ไซโล อื้อหือ เหยื่อกระจุย นี่ไซโล ตัวนี้ไซโล ตอนนี้ไซโลทุกคน ถ่ายรูปไปสองแต้มจุกจุกเออครับน้องๆ หาตั้งไว้ก่อน รูปค่อยว่า เหนื่อยครับวัดปลาจนท้อ ไอ้นี่พุ่งมาเลยเห็นเลยเมื่อกี้ว่าพุ่งมา วัดทะลุเลยตอนนี้กัดโคตรโหดเดี๋ยวไม่ชนที่นี่ดู มันกัดจากหัวนะพวกนี้ มันจะเล็งจากจุดตายเลย สำหรับปลาตัวใหญ่อะพอเห็นเหยื่อใหญ่มันจะเล็งจากจุดตายเลยนะคือจากหัวนะทุกคน ให้ความรู้กันหน่อย นี่อันที่สองตอนนี้ประมาณเกือบเกือบโลอยู่ เดี๋ยวไปชั่งกันดูว่าเท่าว่าเท่าไหร่ถึงโลไหม แต่เราตีว่าโลนะ